ข่าวเรามีคนเดียวด้วย
ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเขามีการวิจัยแล้ว ว่าการที่คนเราเข้าป่าเนี่ยนะคะ เราจะได้กลิ่นป่า แล้วก็อาบคลอโรฟิลล์เนี่ยจะทำต้าน มะเร็งมีสารต้านมะเร็ง ทำให้ร่างกายเว้ย น้องเห็นหรือยัง คะ
ยายก็ไม่เห็นต้องซูมกล้อง
ไกลไหมนะ
เลยไปเลยเนี่ยตรงจุดขึ้นเราเนี่ย
เราจะได้เปลี่ยนใจตั้งแต่ตอนนี้
เลยดอย
นั่นมันเห็ด
ดอยนะเลยไปสัก
ไหนไอเหลืองนี่เห็ด
สัก200-300 เมตร แล้วเดินขึ้นล้างไปเดินดูไป
ตามโมตามนี้
มันจับมาได้หรอก
สองข่าวอยู่
โอ้ยน้ำหก ก้นน้
ขยายกล้องก่อนขยายกล้องก่อนถ่าย
ให้เป็นนกฮูกใช่ไหม
ำอันนี้หลับแน่เลย
เอาแว่น
You know anything?
นี่นกฮูกนาย
โอ้เมื่อกี้นะครับ
มีตัวแม่กับตัวลูก
โอ้ ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
ตัวอย่างใหญ่
โอเคครับ
ขออนุญาตถ่ายคนถ่ายนะครับ ขออนุญาตถ่ายคนถ่ายนะครับ โอ้
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เชิญครับ นายถ่ายเดี๋ยวผมบอกให้ นายนั่งลงผมจะบอกตำแหน่งให้ เอาลงติดดินครับ เอาลงด้านล่างนั่นแหละครับ
แจมโบ๊ะแจมโบ๊ะ
เป็นเงินสนับสนุน การจัดทำป้าย ครับตัวพิศวงไทยทองนะครับ ชื่อทางการเขาเรามาเรียกกันว่าพิศวงตานกฮูกนะครับ ซึ่งไทยทองเนี่ยมาจาก เป็นพรรณไม้เกียรติประวัติให้กับท่านอาจารย์ดร.อบฉันไทยทองนะครับ จะมีพืชไทยทอง2ชนิดนะครับ อยู่ที่อำเภออุ้มผางก็คือพิศวงไทยทองและก็เอื้องลังนกไทยทองนะครับ ซึ่งเป็นกล้วยไม้ชนิดใหม่ของโลกเหมือนกันนะครับ ฮะ ครับผม นะฮะลักษณะของการถ่ายนะครับ เราจะต้องแบ่งตานะครับสองข้างแล้วก็มีจมูกระยางของพิศวงไทยทองจะมีอยู่6ระยางนะครับ ครับผม ตัวนี้ได้นะครับซึ่งมันจะต้องแบ่งตาสองข้างแล้วก็มีจมูกให้เขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมันถึงจะมองเป็นรูป นกฮูกนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้ชนิดใหม่ของโลกเหมือนกันนะครับ ซึ่งคนนะฮะแบ่งตาสองข้างให้เท่ากัน อย่างเงี้ยชัดเจนครับผมแล้วก็ตรงระยางเขาจะกลายเป็นจมูกนะครับผม นะฮะ
มีแขนด้วยเนาะ
ครับผม
มีตา มีคิ้ว
ครับนายลองถ่ายภาพนิ่งดูครับ นายเอามือวางลงไปวางลงไป วางตำแหน่ง กล้อง
ต่างกัน